ทิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติอาทิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติอาทิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติปัญจหาการเรหิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพเพสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปานาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหาการเรหิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุ ติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริสา เวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอริยา เวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อนริยาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยาปชานิคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพมนุสา เวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิสัตตหาการเรหิโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิโม ติกตเมหิทาสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิโม ติสัพเพปุรัติมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทากินายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายอนุทิสายสัตตาเวราพยา ปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิทาสหการิหิติสายภรณาเมตตาเจโต วิมุตติ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเนวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเนวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเนวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต